5 4 3 2 1ครับ ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้น คือจริงๆอ่ะ ถ้าในใจคืออยากอยู่ชั้นใกล้ๆบันไดเพราะมันจะได้ลงไปเลย แต่หรือเราจะลงไปดีพ่อ
อือหือ
เราจะลงไปดี
สูงมากแล้วลูกอือหือเราเดินลงไปได้ไหม
18 ชั้นปะ เราคิดดูสมมุตินะ ถ้าสมมติแผ่นดินไหวอ่ะ <laughs> เถื่อนเลย
ชุดลูกสาวนะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องว่ากลัวกลัวกลัวนะ ไม่มีคำนี้แล้วนะ
เมื่อไหร่จะได้ไป
โอเคไหม อุ้ยคุณแม่
เราทำไมหน้าวอกจังแม่
จ๋าว่าไง
<laughs> ไม่คนเลย
เดี๋ยวไปล้างออกเดี๋ยวมันก็หมดแล้วก็จะเป็นหน้าดำ
ขอโทษค่
เอาแล้ว
แทน
ะ
ทำไมไม่หาหมวกหาอะไรมาทั้งสองคน
โอ้หมวกอ่ะ
ก็ไม่ใช้ไง
หมวกอยู่ไหน โอ้ไม่ใช่หัวเน่าแน่นอนค่ะทุกคน
ไม่ใช้อยู่แล้วค่ะ
สาเอาไว้ซื้อหมวกใหม่มาแล้วก็แม่
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่ ข้างล่างเนาะ เจอกันครับผม โอเค โอเค เจอกัน
ลงบันไดไหม
ลองไหม
แรงมาก
เดินไปแม่เดินไปไม่เป็นไร ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวไปถามข้างหน้าเอาแม่ ตรงนี้ลงมาชั้นบีแล้วนะครับทุกคนครับ กว้างใหญ่ไพศาลมากครับพื้นที่ ก็ไม่รู้ว่ากี่ไร่นะทุกคน ดูครับ ที่เราพักนะข้างบนครับทุกคน ไม่รู้ว่าห้องไหน มี swimming pool
จะไปตรงไหน
มีบาร์ มีอะไรสักอย่างตรงนี้
ไปตรงไหนอ่ะ
The Lost ครับ โซนทางนี้มั้ง มา ไม่มีใครรู้จักสักคน เจดู เพราะว่าโซนนั้นหมดเลย <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ9ประมาณ10กว่าห้องที่อยู่ข้างบนกับเรา
ไปไปไป อ๋อถ้าเราสังเกตได้ว่าถ้าสมมติห้องนี้มันจะเป็นกระจกใส
ใช่ที่มีกระจก ใช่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  ไม่รู้ไปทางไหนแม่ <laughs> ไหนอะ
เดี๋ยวเนี่ย ไม่ผมรู้นะคะว่าผมดูคลิปมาเยอะค่ะ เริ่มรู้ด้วยเริ่มรู้
ไปเลยไปเลยเดินไปเลย
อย่ามาไอ้นั่นหลายลูก
โอ้แต่เลเดอร์ตัวนี้น่าเล่นมากโบเก้ เก้นอน
น่ากลัว
ดูน้องกำลังมาเก้ เก้มาน้องมาแล้ว โอ้ นภัสกรเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เอาเราต้องไปแจ้งเขาเลยครับไป1809ครับ
แล้วกี่ผืนครับ
ถามเลย
3ท่านครับ
ไม่ทราบว่าเล่นได้ตรงไหนอะไรยังไงบ้างคะครั้งแรกที่มา
สระน้ำเรามีสองฝั่งครับพี่
ฝั่งนี้ได้หมดเลย
ถ้าเป็นด้านนี้จะเป็นสระปกติ แต่จะมีโซนน้ำลึกที่ไว้กระโดดน้ำ
ครับ
ครับผม
จะเล่นอะไรสไลเดอร์อะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
สไลเดอร์ก็จะอยู่ด้านนู้นทั้งหมดครับเป็นร่องแข็งเล่นได้หมดครับ
ได้หมดเลยครับ ยกเว้นตรงที่เป็น adventure ตรงนั้นเนาะที่จ่ายเพิ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับคุณครับผม
ห่วงยาง
จ้ะจ้ะ
จะเป็นสีใสๆเหลืองๆที่ถ้าเจอแล้วหยิบเล่นได้เลย
ครับผมมาเอามาครับ คุณพ่อดูรีวิวมาเยอะแล้ว ไม่ก็ส่วนนี้ก็เล่นได้หมดแม่
พี่โม
แต่ทีนี้คือต้องเช่าดิแม่เห็นไหมนี่ ไปเลยลูกไปเลย เดินไปดู โทษนะครับ โทษนะครับ อันนี้ได้ใช้ไหม thank you ขอบคุณครับ โบเก้ครับ เก้ คุณลุงเอาให้เมื่อกี้นี่พอแล้วไปแม่กับลูกไปเลย คุณลุงเอาให้แล้วมันน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นเมื่อกี้ ไปเลยมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะหนึ่งรอบเลยนะครับผมไปเลย เดี๋ยวพ่อหาเองอีกทีนึง
ไปแล้วนะ เอามาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนได้
อ๋อ 3.8 เมตร โอ้ มีใครไหมครับ ครับ หาไปเจอ เพิ่งได้ห่วงยางมา เดี๋ยวถ่ายฝั่งนี้บ้าง พอหาไม่เจอเพิ่งได้ห่วงยางมา เป็นไงบ้างไปหนึ่งรอบหรือยัง
รอบหนึ่งแล้วเนาะ
ฮะ
ถึงประมาณแล้ว
ฮะประมาณไหนพ่อวนรอบหนึ่งเลย ฮะ พ่อก็คิดว่าหนูยังไม่มาไม่ถึงอ่ะ สุดเลยได้ลูกสุดแค่นี้นะ นี่คือหนึ่งรอบนี่มาตรงนี้นี่ หนึ่งรอบแล้วก็วน ฝั่งโน้นไอ้ที่โดดน้ำลึก กล้าโดดไหม3 เมตรต้มเลยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไรเดอร์เหรอ
ไม่โดดน้ำเลย โดดจากหน้าผานี่ เก้โดดจากหน้าผานะเก้ ฮะ
เปลี่ยนที่เล่น
โดดจากหน้าผากล้าโดดไหม ฮะ ก็ไม่ปล่อยไปเลยเดี๋ยวเขามีคนรอตั้งเยอะเลยแม่เนี่ยอยากให้ใครก็ได้ เห็นไหม มีใครอยากได้ก็ส่งให้เลยแม่ อ้าวตัวนี้สไลเดอร์ตัวนี้เก้ขึ้นไปไหมอันนั้นหนึ่งสองสาม เอาพ่อถ่ายวิดีโอนี่ลูก
เห็นไหมหนูบอก
ตรงนี้ตรงน้ำลึกนี่ 3.8 ดีไหมนี่น้องก็เราโดดเห็นไหมนะผู้หญิงนะตุ้ม เห็นไหม กล้าไหม เดี๋ยวพ่อไปรอก็ได้ลูก หนูโดดเลยโดดมาหาพ่อเลย ไม่ได้เพราะว่าพ่อมีกล้องโกโปรแล้วพ่อว่ายน้ำมือเดียวช่วยหนูไม่ได้มันลึกมากตรงนี้พ่อลงเมื่อกี้พ่อ ท่วมหัวพ่อเลยตรงเนี้ย
4 เมตรเลยนะ400 เซน
ก็คือ4 เมตรนะลูก
ลองไปดู
สูงเท่านี้สูงกว่านี้ นี่สูงกว่านี้นี่ แล้วหนูต้องว่ายหนีออกมานะเห็นไหมว่ายคราวนี้นะ
หนูต้องว่ายน้ำด้วยนะบอกแก้
ไกลนะ โบเก้ดีดขึ้นมาแล้วหนูต้องว่ายสู้อย่าไปตะคริวนะ
พ่อต้องไปหาลูกเอามา
เอาหนูให้ นี่ต้ม ว่ายมาว่ายมาถีบมาฝั่งนี้สบายสบาย ทำไมพระมาอยู่นั่นน่ะ ไอ้นี่เขาจับให้หน่อยพี่เขาจับ
เอ อหลวงปู่อยู่ด้วยเลย
ค่อยๆไปค่อยๆกดเอาพระไปไหว้ตีหัวน่ะเห็นไหม
หลวง หลวงปู่อยู่ด้วยเลยสุดยอดแล้วเนี่ยหลวงปู่ลอยเลยเหรอ
ระวังหินระวังหินตรงนี้
โอ้สุดยอดเลยอ่ะโบเก้แม่ยังไม่กล้าเลย เออ เป็นไงตื่นเต้นไหม
ขึ้นนึกว่าเอาทุกคน ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ยตื่นเต้นอยู่คนเดียวค่ะดูไปนำหน้าเรื่องอื่นไม่นำหน้านะเรื่องนี้นำหน้านะครับ ดู มีพี่อยู่ไหมมีการไหม ต้องมี
มี
อ๋อนี่ไงมีพี่อยู่ โอ้โห <laughs> ตรงนั้นมันเลือกไหมข้างล่าง90 เซนมันต้องลงสบายๆใช่ไหม จะลงพร้อมกันเหรอ
เอาไหม
ลงพร้อมกันเนี่ยพ่อถ่ายคลิปมา
อ้าว
เราจะนอนได้อะไร เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ได้ไหม อ่ะ พ่อลงไปมาเลยมา โอ้ยทำไมลงเร็วกว่าเพื่อน ทำไมลงเร็วก่อนพ่อล่ะ หนูเอาขาถีบออกข้างอย่างพวกเขาอ่ะ หนูต้องเอาขาเนี่ย เอาหน้าขาเนี่ยแก้ ทางออกเพื่อจะให้มันเบา แก้มาก่อนพ่อดูสิ ไม่ ดูสิ ตอนนี้พ่อเจ็บเท้ามันลงปูน
เหรอ
ใช่เป็นแผลแน่เลยพ่อรู้ เจ็บ
นี่น้ำเข้าจมูกเลย
เก้พ่อเป็นแผลจับให้พ่อเราเลือดตอนนี้แสบมากเท้าลงเพราะว่าพื้นมันตื้นแม่ดูเจ็บเลย
ไหน
เนี่ยตรงนี้นี่ตรงนี้นี่
ไม่มี
มีนี่ตรงนี้นี่ ติดแดงเลยเห็นไหมแม่ นี่ตรงนี้นี่ มันขูด วิธีการแก้
น้ำเข้า
เอาหัวเข่าดิดันออกข้างลูกมันจะขา เข้าใจไหมเห็นไหมนะในวิธีดันเห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นไหมลูกเห็นไหม <laughs> เพราะว่ามันตื้นลูกแล้วพอเจ็บ
ไปอีก
เท้าหนูจะลงหนูไปอีกไหมลูก หนูไปอีกได้ไหม เก้โอเค แม่ <laughs> อยาก ให้ลูกไปเลยลูกโอเค ลอยมาลอยมาเลยลอยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย เราไหนแม่ <laughs> ไม่เห็นแม่เลยแม่ <laughs> เดี๋ยวเห็นแต่ลูกนะเมื่อกี้แม่ทำไมจมน้ำลงขนาดนั้นล่ะ
ตัวหนัก
ลบเคลียร์ใครเอามาใครเอามา
ตัวหนัก
ไม่เมื่อกี้พ่อถ่ายแต่ลูกแล้วลูกจุ่มแล้วแม่จะอยู่ไหนว่ากำลังตามหาอยู่
ตูดกระแทกอ่ะ
<laughs> มันแรงมันใช่มันแรงเกินลูกมันแรงมาก ผู้ใหญ่น้ำหนักเยอะเนี่ยพ่อตอนนี้เป็นแผลแล้วที่เท้าแล้ว
ขาแมวขาลงไงมันก็เลยแบบ
จ้ะโอเค
ขากระแทก
ปะ
ไปหาที่อื่น
ไปทางไหนก็ไปสิครับไปเลยพา
ไป ลงตรงนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้
เบาๆเบาๆทาง ไว้ทางไว้ทางไว้ช้าๆวันแรง <laughs> อุ้ย แม่เจ็บเท้าแม่ปล่อยลงมาเลยแม่ ข้างล่างล่างล่างแว่นตาแว่นตาแว่นตา แว่นตาไหลไปแล้วแม่แว่นตา ตามพ่อมาตามพ่อมาเกาะคอพ่อมาเกาะคอพ่อมา
อะไรวะ
เกาะคอพ่อ
โอ้โห แดงมาก
เดี๋ยวพ่อจะพาไปที่ลึกๆเกาะคอพ่อเลย หนูจะไปโดดไหม
มันเริ่มลึกขึ้นอ่ะ
ยังไม่ลึก เอาตัวนี้มันลึกลงตรงนี้เริ่มลึกแล้วเริ่มลึกแล้ว มันเริ่มชันลงแล้วแม่ตรงเนี้ยนี่ตรงเนี้ย มาเรื่อยๆ
เดี๋ยวสิใจเย็นอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วพ่ออย่าแกล้ง พ่อโอ้ลึกแล้ว
เย้ออกมาลูก
เอาหนู
ไหน
ว่ายน้ำหน่อย
<coughs> โชว์ดำน้ำให้พ่อมาหน่อยมาใส่แว่นตาโชว์ดำน้ำมา ตึมมา หนึ่งสองตึมมาเลย มา อุ้ย <laughs> ทำไมเป็นเหมือนปลาโลมาแบบกระหายน้ำเด็ดเด็ดเด็ด โอเคห้องเราอยู่ตรงไหนลูก เก้ห้องเราน่าจะอยู่ตรงนั้นเนาะลูกเนาะ เพราะว่าสองห้องนั่นแหละแม่ สองห้องนั้นเลยแม่
ไม่ห้องตรงนู้นห้องตรงนี้
เพราะว่าห้องนี้นี่
ตรงไหน
คือที่ชื่อรันเจงเกิลแล้วก็ลงมาข้างล่างอยู่ทางขวานะ ห้องนั้นแหละ
ใช่
ทุกคนครับวันนี้คุณพ่อพาลูกสาวสองคนมาเที่ยวพัทยานะครับ ทุกคนครับ อันนี้คือลูกสาวคนเล็กนะครับ มีความสุขมากนะครับ ผมลูกสาวคนเล็กจะสังเกตง่ายครับดังจะบึ่งๆนะครับ ผม นะครับ อันนี้คือลูกสาวคนโตนะครับอันนี้คือลูกสาวคนโต นี่ค่ะแม่ ก็พ่อมาถึงนี่แม่ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรเก้
ตรงนี้อยู่
ใช่แล้วพ่อก็วนไปตรงนี้ไง ก็สุดแค่นี้
อ้าวเราไม่ได้ไปในนั้นแค่นั้นเอง
ใช่ เอาก็แสดงว่ามาแล้ว
ไปอีก
แสดงว่ามาแล้วนี่
ทำไมไม่เข้าไปในนั้นยังไม่ได้
เออเข้าไปไม่ได้เพราะห่วงมันแคบ
อ๋อ
พ่อลองแล้วมันเข้าไม่ได้
เพิ่นอยากได้ตรงน้ำกระเซ็นใส่เพิ่นเยอะๆหรอมั้งพ่อ
อ๋อ ตรงฟาดตุ้มตุ้มตุ้มใส่หัวนี่บอก
ใช่
ได้การในการเดี๋ยวจัดให้ อุ้ย มันชนตูดพ่อ น้ำ เอาใส่แว่นสิลูก ใส่แว่นนี้ ทำไมว่ายเก่งจังเลยอ่ะ อุ้ย ยื่นขึ้นมา มันตื้นนี่เอง เก้ เก้ตกใส่หัวเก้ ไปเลยเข้าไปดิ
ไม่เดี๋ยวไปตรงหน้า
เอาไปเลย เอา โอ้ เด็กน้อยนะครับ ก่อนเปิดเทอมนะครับ มีความสุขมากนะครับ เด็กน้อยนะครับอันนี้ ด้วยคนโตนะครับ นี่ก็แรง แม่ปาด <laughs> เนี่ยความคิดของหมาน้อยตัวนี้ อย่าถีบพ่อสิ โอ้ โห อ่ะ โอเค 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 <laughs> ป้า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  น้องเขาเท้าไม่ถึง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็เลยช่วยนึกว่าคนจีนเลยโอเคโอเค ว้ายมาตอนไหนเนี่ย ลงมาลงมา สุดยอดคุณแม่มาลงเดินใช่ไหม ลงโชว์คุณแม่ดูคุณแม่ดูคุณแม่ โอเคโอเค มาคุณแม่อยู่ไหนเจ๊เชียร์แม่หน่อย โอ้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  อุ้ยอุ้ยมาแล้วแม่ ลงที่นั่นอีกแล้วอ่ะ ทำไมไม่มาถึงตรงนี้เลยหรอเข้ามาเข้ามา เมื่อกี้มันน้องตัวเล็กเท้าไม่ถึงพ่อก็เลยไปช่วย น้องเขาบอก ตรงนี้พ่อก็เลยจับช่วยแขนยกให้ทำไมแม่ ฮะน้ำเข้าจมูกจมูกบานเป็นอย่างนั้นแหละค่ะน้ำก็จะเข้าค่ะ เจ๊ เจ๊โอ้ ขอโทษให้เขามา <laughs> หนูไปดื่มน้ำเหรอ
ไม่หนูชนเขา
<laughs> ฮะ
หนูเอามือโดน
อ๋อโอเค
เอามือโดนแต่เขา มันรู้สึกเจ็บแบบนี้เลย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ถ้ำไม่รู้ที่ไหนนะครับแต่ว่าน่ากลัวมากนะครับ ช้าๆหน่อยช้าๆหันมาหากล้องคุณพ่อหน่อยสิหันแต่หลังให้พ่อก็ไง <laughs> นี่คือถ้ำนะครับผม
ว่าทำไมแม่มาขวดเก้
ฮะ
แม่ผมขวดเก้
แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกมาจากตรงนี้นะทุกคน ดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันมาเร็วมาพาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้
แม่
โคตรแรงเลย
ไม่แรง
แรงมากเข้าหัวเลย
เจ๊ว่ายน้ำหน่อย
โอ้โหแต่ที่สุดเราก็ออกมาเจอแสงสว่างแล้วนะครับทุกคนกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ
อยากไปเล่นสไลเดอร์
ที่เราเริ่มต้นนี่ฮะตรงนี้ก็คือ
ไม่เอาแล้วนะแม่ไม่เล่นแล้ว
พ่อไม่ไหวแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเดินลงไปชายหาดแล้วนะครับ ทุกคนนะครับผมเพื่อจะไปดูบรรยากาศนะครับผม
อ้าวไม่เล่นน้ำหรอ
เอาก็เล่นสิหนูก็เล่นสิน้ำอ่ะ
จะเล่นอยู่ไหมไปชายหาดเสร็จจะเล่นไหม
แม่มันก็ไม่เหมือนกันโลกมันจะ คัน เห็นไหมนี่ชุดว่ายน้ำคุณยายมา
ต้องการแค่ซ้ำนั่นนะ
เอ๊ะทำไมกล้องพ่อเซฟเวลาเร็วจังเลยอ่ะ
เพราะว่าเขาต้องใช้ไดร์ปั่นน้ำไงฉีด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 เนี่ย
โอ้สวยสวยสวย แต่ทำไมเขาถอดรองเท้ากันเราไม่ถอด
ก็มีที่ล้างเท้าค่ะ
มีต้องมีอยู่แล้วมีสิแม่เนี่ย ทำไมมันเซฟหน้าจอเร็วจังเลยกล้องพ่อหรือมันร้อนเหรอแม่ แกอยากเล่นไหมล่ะ ก็ไปสิความเค็มเดินไปเลย มันเค็มไง ได้ถอดตรงนี้เลยไปเลย พ่อไม่เล่นลูกอยู่แถวๆพ่อเดินเล่นแถวนี้แล้วลูก เป็นไงเค็มไหม
ผู้ใจ
ระวังเหยียบ พวก เจ็บนะลูกเพราะว่าพ่อกำลังทะเลาะกับกล้องพ่ออยู่ว่ามันปิดเร็วมากเลยพ่อก็เลยกำลังแก้ไขเสร็จแล้วได้แล้ว แต่ว่าทรายมันไม่ค่อยละเอียดนะแม่เนาะ ทรายมันจะเป็นเม็ดใหญ่มากไง
ก็ลงไปข้างในดูมันนุ่มมากอะ
อ๋อไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าที่หาดทางอย่าเตะแต่พ่อลูกพ่อไม่อยากล้างลูก พ่อไปล้างก่อน ไปแล้วบอ
เราก็ล้างก็ได้
แก้ พ่อขาตึงหมดแล้วแก้ <laughs> แม่
แล้ว
โอ้ทำไมเด็กคนนี้รู้จักล้างให้ลูกหน่อย
มันคะ
ทุกคนครับเหนื่อยแล้วก็กินไอติมครับผมไอติมเลี้ยวภูนะครับลายสวยมากเลยไม่ใช่นะครับผมนะครับ
ดูคุณแม่มีแบบเกล็ดน้ำแข็งด้วยนะ
แท่งละ105 บาทนะครับทุกคนครับผมเป็นไอติมที่เอามาจาก เทือกเขาแอตแลนติกนะครับผม นะครับมีน้ำแข็งติดอย่างนี้นะครับผม
ของแม่บุ๋มก็เลยอ่ะ
นะ โอเค เดี๋ยวคุณพ่อจะถามอาหารตรงนี้ก่อนแม่ว่าเป็นยังไงบ้างมันมีบุฟเฟ่ต์ด้วยแม่1,000 กว่าบาทเนี่ยแม่ที่นี่ครับ
นี่ตอนใช่ทะเลสนุกมาก
แต่ว่า เดี๋ยวพ่อลองถามเขาดูแล้วก็เราค่อยตัดสินใจว่าเรารู้ข้อมูลข้างล่างแล้วแล้วก็ค่อยไปดูข้างบนว่าเป็นยังไงบ้างครับไปครับผมโอเคครับผม
ทำไมเราได้อยู่ชั้น18เพราะพี่เขาเปลี่ยนห้องให้ใช่ไหม พี่เขาอยากให้เรามุมสวยๆอ่ะ
อย่าไปเขย่าสิลูก
ขอโทษไม่ได้ขยับด้วยซ้ำ
บ๊ายบาย นี่ไงร้านอาหาร ครับผม เดี๋ยวพ่อขอไปดูวิวตรงนี้หน่อยหนึ่งก่อนเดี๋ยวพ่อมาเคาะแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่18ของ โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์ นะครับ วิวสวยมากครับอยากให้มาดูตรงนี้ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับผม ตรงที่เรามองไปเมื่อกี้ครับ สวยมาก ตอนเย็นแดดกำลังงามเลย แล้วก็เทอร์มินอลอยู่นั่นนะครับ
เห็นคำว่าพัทยาด้วย
ใช่ใช่แล้วมันสูงด้วยลูก ทะเลที่พัทยาสวยมากครับ
เหมือนตรงนี้เป็นของเราไอ้ เหลืองอยู่ด้วย
ประมาณนั้นแหละครับคนก็ยังเล่นสนุกสนาน
แล้วโซนนั้นคือโซน เวนเดอร์หรือโซนพิเตอร์
ครับใช่ใช่ใช่โอเคครับ
โอเค สวยมากทุกคน
อยู่ชั้นที่
ขอบคุณพ่ออ้ำนะ 18 ขอบคุณพ่ออ้ำนะ